ดังๆ สามครั้งนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวจะมี เหล่ากอของสมณะสามเณร ท่านก็มาถวายปัจจัยเหมือนกัน สามเณรนี่ร่วมบุญกับศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงนี่ทุกบุญเลย เขามีความรักในศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เพราะว่าสามเณรเขาจะคิดว่าศูนย์เรา เมื่อวานเนี่ยหลวงพี่ให้เขามาเตรียมงาน เขามาช่วยกันเตรียมงาน ตอนเย็นเนี่ยหาตัวไม่เจอเลย ลงไปอยู่ในน้ำหมดแล้ว แล้วเขามักจะทำผลงานที่แบบน่ารักออกมาทุกงานบุญทุกครั้งเลย อย่างเช่นครั้งนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้ยินสามเณรเทศน์ สามเณรแหล่ สามเณรกล่าวสุนทรพจน์ ตอนนี้เนี่ยเขา up level ขึ้นมา ตอนนี้สามเณรเราเนี่ยทำหนังสั้นได้แล้ว เดี๋ยวเราดูภาพยนตร์ที่ กำกับการแสดงโดยสามเณร เขียนบทโดยสามเณร แสดงโดยสามเณร และ ปัจจัยที่ได้เอามาถวายพระอาจารย์
สาธุ
รับชมกันเลยครับ